สวัสดีครับ พบกับ Smart Farmer Online อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาอธิบาย ผังการออกแบบโคกหนองนาพื้นที่ประมาณ หก ไร่นะครับ เป็นตัวอย่าง ที่เห็นอยู่นี่เป็นที่ หก ไร่ ด้าน หน้านะครับ อยู่ด้านนี้เป็นทางเข้านะฮะ ทางเข้า ตามลูกศรเนี่ยนะครับ นี่เป็นถนนนะสีออกส้มๆอ่อนๆนะครับ มีลูกศรโฟลมาตรงนี้จนถึงทางออกด้านนี้นะครับ นะด้านนี้เป็นทางเข้า ก็หลังจากที่เราคำนวณ บ่อน้ำ โคก แล้วก็นา นะ ตามรายละเอียดที่เราเคยอธิบายในวิดีโอชุดก่อนแล้วเนี่ย ชุดนี้ก็จะเข้าดีเทลในเรื่องของ การจัดวางผัง ตามหลักภูมิสังคม นะในครั้งนี้จะจะมีการ แสดงรูปตัดแล้วก็การเว้นระยะจากแนว ที่ข้างเคียงหรือแนวรั้วด้วยนะครับ ก็อธิบายผังก่อนนะฮะ จากรูป นะก็จะเห็น หนองน้ำมีมีหนองน้ำรูป รูปเล็กๆตรงนี้ก่อนนะฮะ เนื่องจากว่าด้านหลังเนี่ย ในสถานที่เนี่ยจะมีคลอง คลองสาธารณะนะครับเราสามารถผันน้ำหรือว่าเปิดน้ำเข้าบ่อเล็กนี้ก่อน นะ บ่อเล็กตรงนี้เอาไว้ดัก ดักความสกปรกหรือว่าโลหะหนักหรือสารเคมีอะไรต่างๆให้ตกตะกอนในบ่อนี้ก่อน แล้วค่อยส่ง มาตามคลองไส้ไก่ นะเข้าเข้าสู่บ่อใหญ่ ซึ่งบ่อนี้อาจจะลึกตั้งแต่ สามถึงหก เมตรตามที่เราคำนวณแล้วนะฮะ เป็นบ่อเลขแปดหรือบ่อรูป infinity ก็แล้วแต่นะฮะ อีกบ่อหนึ่งอยู่ด้านนี้เป็นรูปหัวใจ นะรูปหัวใจก็มีความลึก สามถึงหก เมตร สองบ่อนี้อาจจะต่างกันด้านนี้อาจจะลึกสี่อันนี้จะลึกห้าลึกหกเมตรก็แล้วแต่ ครับ ก็อธิบายต่อนะฮะด้านข้างนี้ก็จะเป็นแนวแนว ไม้ ไม้กำบังนะฮะยกเว้นด้านนี้เป็นด้านด้านทิศลมเข้าลมหนาว กับด้านนี้ลมฝน เราก็จะเว้นช่อง ไม่มีต้นไม้สูงอาจจะอาจจะมีไม้ ไม้ผลไม้เตี้ยๆได้นะฮะแต่ถ้าไม้ป่าไม้สูงๆเนี่ย ก็จะเปิดช่องไว้ประมาณสักสิบเมตรนะฮะเปิดช่องไว้ เช่นเช่นเดียวกันด้านนี้ก็จะเป็นเป็นโคกหรือว่าเป็นที่สูงเป็นแนวป่า ครับรวมทั้งแนวนี้ด้วยเป็นแนวป่า ครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นแนว ไม้สูงเช่นเดียวกันแต่แต่ว่าห่างๆหน่อยเพราะว่า ลมจะได้เข้ามาทางนี้โฟลว์มาด้านนี้ นะลมจะได้ผ่านทะลุอาคาร นะซึ่งอาคารตรงนี้เป็นอาคารกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็น รับรองหรือว่าเป็น ร้านอาหารหรือเป็นจุดเรียนรู้อาคารเรียนรู้ต่างๆนะครับ ตรงนี้จะเป็น นานะฮะ นาข้าว นาข้าวก็ คำนวณมาก็ถ้าหกไร่ก็นาข้าวก็ประมาณสัก ไร่หนึ่ง ไร่หรือไร่ครึ่งนะฮะ ขึ้นอยู่กับจำนวนคนด้วย มาดูคลองคลองไส้ไก่นะบนโคกตรงนี้ก็จะมีคลองไส้ไก่อาจจะมีหนึ่งหรือสองเส้นคดเคี้ยวไปตามระดับ ตรงถนนเนี่ย ตรงสีส้มๆเนี่ยฮะถนนเนี่ยข้างๆถนนเนี่ยจะต้องมี เป็นคลองเล็กๆนะเวลาฝนตก น้ำก็จะไหลจากบนถนนนะลงสองข้างทาง ก็เหมือนเหมือนถนนสาธารณะเหมือนถนนที่เราเคยเคยเห็นทั่วๆไปนะฮะก็จะมีคลองเล็กๆอยู่สองข้างเพื่อรวบรวมน้ำ นะรวบรวมน้ำเสร็จก็มาลง จุดที่เขาเรียกว่า ทำเป็นฝายชะลอน้ำหรือว่าฝายดักตะกอน ก่อนที่จะลงนา หรือก่อนที่จะรวมเข้าไปในคลอง คลองไส้ไก่ นะครับขึ้นอยู่กับว่าตรงไหนเราจะออกแบบให้สูงถ้าถ้าด้านนี้เป็นที่สูงก็จะลงตรงนี้แล้วก็มีบ่อ บ่อดัก บ่อดักตะกอนอ่าโทษทีเป็นฝายดักตะกอนนะสีน้ำตาลเข้มๆนะเป็นช่วงๆด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะโดยรอบ นะ คลองไส้ไก่จนกระทั่งลงมาที่นี่ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันคลองไส้ไก่ จนกระทั่งลงที่นี่ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น อ่าเป็นเป็น ไม้ประดับนะไม้ดอกสวยงาม รวมตรงตรงนี้ด้วยรวมแปลงนาด้วย สีชมพูเนี่ยคือจัดเป็นดอกไม้สวยงามดอกไม้ไล่แมลงต่าง ส่วนแปลงนาเนี่ยโดยรอบตรงนี้ก็จะมี เป็นคลอง คลองนี้ปล่อยปลาคลองก็เรียกว่าเป็นคลองรับน้ำ ปรับขึ้นปรับลงได้ นะ ตรงแปลงนาเนี่ยน้ำน้ำเข้า ควรจะมีน้ำออกด้วยนะฮะ น้ำออกควรจะ อาจจะวิ่งมาด้านนี้นะ น้ำออกตรงนี้ นี่ตกไปนิดนึง ตรงนี้นะครับ จุดน้ำออกแปลงนามานี่ นะด้านนี้ก็เป็น ไม้สูงเว้นตรงนี้ช่วงนึงนะครับ คราวนี้เรามาดูรูปตัด รูปตัดของ รูปตัดที่ตัดผ่าน นะ section หนึ่ง มาเห็นตรงนี้นะครับ ครับดูรูปตัดนะฮะ อ่าด้านล่างนี่นะครับรูปตัดหนึ่ง นะครับเลื่อนมานิดนึง โอเค รูปตัด เราก็จะเห็น จากเมื่อกี้นะฮะด้านขวาเป็นรั้ว นะเป็นรั้ว สูงประมาณเมตรแปดสิบ นะทีนี้เวลาเราจะทำถนนรอบ ชิดแนวรั้วเนี่ยเราจะไม่ไม่เอาถนนเนี่ยไปชิดรั้วทันที ซะทีเดียวเพราะว่า ถ้าถนนตรงนี้สูงประมาณสัก เมตรกว่าๆหรือเมตรหนึ่งนะแล้วแต่ สูงเป็นเมตรเลยเนี่ยถ้าเอามาไว้ตรงนี้ดันตรงนี้เนี่ย รั้วอาจจะพัง ไม่ว่าจะเป็นรั้วชนิดใดก็ตามหรือแม้กระทั่งว่าถ้าไม่มีรั้วเนี่ยดินก็จะทะลักล้นลงมาอย่างนี้ ล้นไปในแปลงของคนอื่น นะนั้นเราต้อง setback หรือว่า เว้นระยะร่นมานะเว้นระยะร่นมาประมาณสักเมตรเมตรกว่าเมตรยี่สิบ หรือถึงเมตรห้าสิบ เวลาฝนตกตรงนี้น้ำก็จะไหลลงตรงนี้มีปลูกหญ้าปลูกอะไรชะลอน้ำไว้ นะหญ้าแฝกหรือ หญ้าอื่นๆนะฮะ ปลูกตะไคร้ปลูกอะไรได้หมด ข้างๆนี้ก็จะมี เป็นคลองเล็กๆเนี่ยคลองเล็กๆไว้ดักน้ำ แล้วก็ไหลตาม slope ไป ด้านด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน นะฝนตกลงมาปุ๊บน้ำก็ไหลลงมา อันนี้ก็เป็น ไม้ ดัก ดักพวกตะกอนปลูกตะไคร้ปลูกหญ้าแฝก ไม่ให้มันไหลลงมากัดเซาะถนน นะค่อยๆไหลลงมา ไม้ยืนต้นเราก็ปลูกตรงนี้ เช่นเดียวกันด้านนี้ไม้ยืนต้นเราอาจจะปลูกบนคันนี้เลยก็ได้ นะพอลงมาปั๊บ ก็มีคลองตรงนี้ก่อนที่จะขุดบ่อลึกๆนะด้านนี้เป็นบ่อลึก สามถึงแปด เมตรขึ้นอยู่กับเราออกแบบ นะตัวนี้เป็นคลอง ใหญ่กว่าคลองด้านนี้ คลองไส้ไก่ ซึ่งก้นคลองเนี่ยเราสามารถ วางท่อเชื่อม มาลงบ่อใหญ่ได้ นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสันไว้ปลูก นะปลูกไม้ผล ผักสวนครัว ได้หมดเลยนะฮะบนบนขอบบนขอบบ่อ ซึ่งตรงนี้ก็ มีหญ้าแฝกมีตะไคร้ได้หมดเลย ที่ตะพัก ตะพักชั้นแรกเนี่ยกว้างประมาณสักสองเมตรเนี่ย ลึกลงมาจากผิวเนี่ยประมาณไม่เกินสองเมตรเนี่ย อาจจะเป็นเมตรครึ่งสองเมตรเนี่ยก็ปลูกพวกมะพร้าวพวก ไม้ผลได้เพราะน้ำน้ำเวลา มันขึ้นขึ้นลงลงตรงเนี้ยเพราะตรงนี้ลึกประมาณ สามสี่ เมตรเนี่ย เวลาช่วงแรงๆน้ำลงเนี่ยมันก็ยังมีความ รากมันจะลงมาดูดความชื้นข้างล่างนี้ได้ นะครับนี่คือรูปตัด ด้านที่หนึ่ง ส่วนรูปตัดอีกด้านหนึ่งเป็นรูปตัดผ่านแปลงนา นะแปลงนารูปตัดรูปตัดสอง นะผ่านรั้ว แล้วก็ถนนแล้วก็แปลงนา ครับไปดูรูปตัดนะฮะ นา รูปตัดนาข้าวรูปตัดสองสอง นะด้านซ้าย นะถนน เช่นเดียวกันถนน เอียง slope ลงมาสูงประมาณสักเกือบเมตร ตรงนี้ก็จะมีคลอง น้ำไหลลงมามีคลองเล็กๆก็สามารถ ทุกๆช่วงอาจจะเป็นช่วงละสิบเมตร ถึงแปดเมตรสิบเมตรเนี่ยก็ มีท่อเดรนลงมานะเดรนลงมาข้างๆแปลงนาซึ่งแปลงนาเราก็จะมี บ่อ เป็นเป็นคันเป็นเอ่อเป็นเป็นคูนะฮะเป็นคูรอบแปลงนา นะคูรอบแปลงนา นาก็ยกสูงขึ้นมานิดนึงสักห้าสิบเซนบริเวณนี้ทั้งหมดคือบริเวณนา แต่แต่ว่าเรามีคลองตรงนี้ด้วย คลองคลองรอบ นะคูรอบนา ครับ ในภาพรวม นะในภาพรวมก็ ด้านนี้นะเมื่อกี้เราพูดถึงทางเข้า นะจุดนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์ค เราสามารถที่จะ ทำจุด ถ่ายรูปเซลฟี่จุดดึงดูดความสนใจได้เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ สวยงามรอบแปลงนาก็จะดูดูโล่งดูสวย นะดอกไม้สวยงาม มีแปลงนาตรงนี้ก็อาจจะเป็นเป็นโดมเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ ด้านนี้ก็เป็นแปลงผัก อาจจะเป็นแปลงผัก สวนครัวนะฮะ รับน้ำมาจาก คลองไส้ไก่ตรงนี้ ตรงนี้หรือเชื่อมตรงนี้ อันนี้คลองไส้ไก่ รับได้นะครับ ส่วนกากบาท ตรงนี้คือหลังคาเป็นของอาคารเพราะเวลารถเข้าตรงนี้นะวนวนเข้ามาจอดจอดรถตรงนี้ได้ นะ จอดรถไม่ว่าจะเป็นอาคารกิจกรรม นะอาคารกิจกรรมต่างๆจอดรถได้อาคารกิจกรรมต่างๆได้ส่วนตรงนี้เป็นอาคารหลังไม่ใหญ่มากก็อาจจะเป็นที่เก็บ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการทำ ทำสวนครัวตรงนี้หรือว่าการทำ ทำนาตรงนี้ แต่แต่ตรงนี้ก็เก็บได้นะฮะ ครับ นี่คือการวางผัง การออกแบบ นะทั้งโคกทั้งหนองทั้งนาโดยสรุปนะโคกก็อยู่เป็นบริเวณริมๆนี้ทั้งหมดคันสูง แต่ว่ามีระยะ setback นะอย่าลืม แล้วก็โคกตรงนี้ด้วย นะจุดดักน้ำอยู่ตรงนี้ ดักดักน้ำจากภายนอกเข้ามาดักตรงนี้แล้วก็ขุดตรงนี้ลึกแล้วก็นี่ลึก อันนี้ก็แปลงนา ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับท่านที่ จะออกแบบโคก หนอง นา เอาไปเป็นไอเดียได้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ ไม่ได้เข้ารับการอบรมซึ่งในช่วงนี้เนี่ย ติดปัญหาเดินทางไปไหนลำบาก ครับ สถานที่ อบรมต่างๆตามที่แจ้งในวิดีโอคราวที่แล้วก็ในช่วงนี้ก็ ก็เลื่อนกันไปก่อน ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าก็คงจะได้รับสาระ ที่เป็นประโยชน์ จากการอธิบายแปลงโคก หนอง นา หก ไร่ นะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่า Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ เตือนเมื่อมีวิดีโอชุดถัดไปนะครับผมจะเตรียมวิดีโอ ในแปลงขนาดแตกต่างกันไปรูปร่างรูปทรงแตกต่างกันไปอีก สำหรับวิดีโอชุดนี้ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ